คุณผู้ชมทุกท่านก็ด้วยกลับมาอยู่กับผม TCH กันนั่นเหมือนเดิมนั่นเองวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม โลโซนั่นเอง ดีใจจังเลย ไป เราไปเริ่มเล่นกันเลย กดเลขหนึ่งเป็นการชักดาบนะครับ กดมากด E ตรงนี้เพื่อเป็นการเข้าเกม เชี่ยจ้า ตาย นี่แน่ นี่แน่นี่แน่โอ้ยประหารหัวสุนัข กดชิปถ้าเก็บดาบแล้วกดชิปค้างจะเป็นการวิ่งนะครับ วันนี้ดี แต่นี่มันขี้โกงอ่ะ ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่เลย นี่แน่ ขนาดอาวุธโกง Shut up เสียงเพลงดัง มาปิดเพลงได้ไหมอ่ะ มี setting ไหม เกมไม่ดีนี่เกมไม่ดี โอ้ย ลืมเปิด shift lock อย่าใส่ใจเลยผมก็แค่อ้างไปงั้นแหละ What the อะไรอ่ะ เฮ้ย เกมโง่ ฟันโดนแล้วไม่โดน ไอ้นี่ก็แคมป์ spawn สังคมขยะ เอาละครับทุกคน เดี๋ยวเราจะใช้เขาเรียกว่าไง นางิตะเหรอ เงาปะ เออ เงา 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 เอ้ย โอเคทุกคนตอนนี้เราเมื่อกี้ก็ตายนะ ทำไมตายบ่อยจังเลยเรานี่ กดตัวคิมกัน อีโมด มาหายไปไหนกันหมดเนี่ยสงสัยกลัว ไอ้นี่แหละ นี่แน่ จุ๊บ นี่แน่ นี่ เออ ฮ่าฮ่า งานมายุ่งเรื่องชาวบ้าน ไหนขอดูเลือดหน่อย เลือดเต็มเงาอะบอกเลย เงา เย้ย เย้ยเกือบไม่ถึง นี่แน่ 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 What the คนดู hack hackers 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 ทุกคนคนดูครับ ดูมัน มันแย่ มันแย่มาก นิสัยดีสุดๆ นิสัยโคตรดี มันเกิดอะไรครับเนี่ย hackers ทำไมผมฟันมันโดน แต่มันไม่ตาย มันไม่ได้บล็อกด้วยนะ มันไม่ใช่หมา มันจะบล็อกไม่ได้ ตลกมาก จ้อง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  บาย เออ noob get wrecked มาแป๊บ เดี๋ยวเจอกาตานาก่อนเถอะ three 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 มา noob get wrecked ก่อนชื่ออะไร ได้เวลา นี่ เออว่ะ ผมก็ noob จริงๆแหละ แต่ว่ามาพูดกันอย่างนี้นะจะยอมไม่ยอมรับหรอกนะ เอี้ยอ่ะเอา what the ไออะไรอะผมชัก ไป replay ไป replay replay ได้เลย ไม่เป็นไรไม่รู้ ยืนยันจะไปทีหลังไม่ได้ พลังจากความใจเกเรระดับ99 LV 99บวก ความใจเกเร200บวก เอี้ย ชายชาตรีในใจพูดตรงๆว่าคนแบบนะพอ นี่มันทหารหนีรบนี่นะ มาเลยเจ้าทหาร เยอะ อะไรอ่ะ มา แต่เมื่อกี้เราก็ได้ตายแต่เมื่อกี้เราก็ได้ตายแล้วตอนนี้เราเกิดไปแล้ว คุณผู้หญิง อะไรอ่ะ เมื่อกี้ยังอึ้งอยู่เลยกระโดดทำไมอ่ะ สังคมขยะ แต่ก็ไม่เท่าเกมอันนั้นอ่ะ ไม่อยากบอก นี่แน่ นี่นี่นี่ นี่ ล้างศึกล้างแค้น What ดู คุณดูทุกคนครับดูมัน ผมฟันโดนมัน ไม่ตาย มันฟันผม ผมตาย เนี่ยไม่อยากจะพูดอะไรแล้วเนี่ย เย้ย trash ใคร trash ใคร trash เองนั่นแหละ trash ว่างหรือว่า trash เหรอ เย้ นี่แน่นี่แน่ จะได้รักแคทอยู่พอดีมา จูเก่งนั่นเนี่ยเราเนี่ยจูเก่งนะเรานะเรานะเรา นี่แน่ นี่ชุบอี ฟันมันอี ชื่ออิชิบิโอเคเจอ เฮ้ย no เอามีคนพิมพ์โนเหมือนกันเลย เตะศพ ซ้ำศพอะครับ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นซ้ำศพ มาเป็น คู่แข่งเรียบร้อยคู่แข่งเรียบร้อย เย้ What the อ๋อ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกคน อะไรอะ จะพาไปดูของดี ไอ้กล้วย กล้วยตัวนี้แตกแล้วครับ เฮ้ยมันโดนได้ไงดูเดี๋ยวผมจะตัดต่อรีเพย์ให้ดูมันโดนไหมมันโดนไหมมันจะโดนได้ไง เย้ยเย้ย เย้ยธนาครขับ ธนาธรขับ ฉันได้พี่โปก็598ทีวี เฉียนเฉียนเฉียน ฆ่าและชำแหละศพแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เฮ้ย นี่แน่ขับแค่ส่วนตัวกับไอ้นี่ไอ้ลุมอะ ลุม หยุดดื้อการปล้นนี่แน่ อะไร อะไรอะไรอะไร เอ้ย ปุ๊บ ปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้ว มันไม่ควรโดนเข้าใจไหม เลย ตอนนี้เราได้เกินไปแล้วบนอาหาร ไปบุกแล้ว โอเคมันอยู่นู่น ไม่ เย้ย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  เฮ้ยเมื่อกี้ผมลอยอยู่บนอากาศมันไม่ควรจะตีได้ผมลอยอยู่ replay ไป replay ไป replay เกมโซคือเกมสมจริง คนไทยแหละ sorry แล้วกัน ฉันช่วยได้แล้วไอ้กล้วยตัวนี้น่ะ ชึบ จะอยู่นิ่งๆเหรอ What เสพบดีจังวะ พอผมทำมั่งมันโดนแต่มันไม่ตายพอ มันทำมันไม่โดนแต่ผมตาย So logic นี่ประหารหัวสุนัข ต้องเซ็นเซอร์ไม่ได้เลือดเต็มพื้นเลย ปุ๊บ เล่นของหนัก What the ไปตัดต่อ replay ไป replay ดูไป replay เลย ไอ้งังนี่แกต้องเจอดี What อันนี้โดนอันนี้โดนก็ได้ เย้ยเอ้ย เอ้ย อืม อืม ชำแหละศพ บล็อกก่อนเลยอะชุบ ไง เบิร์ดคำสิว่าว ตายแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องหันกลับมาเฉือนผมแน่นอน ทำละกัน เอ๊ะหรือไม่ มันหยุดอะมันหยุดนะ This kill this saucy boy นี่แน่คิดจะทำอะไรเขา อันนี้มันเหยื่อฉัน ไม่เห็นมีเลือดติดดาบเลย เอาเลือดมา เอาเลือด ขอเลือดหน่อย
大丈夫でしょう。
รู้เลยดัตเตคิบีโยไอโม รู้เลยมันจะพูดว่าไง มัง <laughs> มังมัง มังแปลว่าพระ นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยเสียวเสียว โอ้ยลุม เล่นลุมมาเหรอ ไอ้นูบลัก นี่แน่ ฉันเป็นพวกเดียวกันนะดวงสุเรศ นัตเตคิบิโยไอโม วัดวัดวัดผมฟันโดนมันหลบมันควรจะเลือดลด มันไม่ได้กางดาบอยู่ เดี๋ยว อยากจะอ้วกเหลือเกิน อยากจะอ้วกกับพวกนี้จริงๆ พวกสวะและขยะของสังคมไงล่ะ ดู ทุกคนครับดูเกมนะครับ คือดูเกม ดูมันทำผมฟันโดนมันไม่ตาย มันฟันโดนผม ผมตาย This game logic อืออืออือแค้นเหลือเกินคนนี้ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นซ้ำศพ อืม ประหารหัวสุนัขเลยครับ
大丈夫でしょう。だって君、弱いもん。
แล้วเตกิโยไอโม เฮ้ยอยากได้อะมันเอายังไงอะ
だって君、弱いもん。
だって君โยไอโม แปลกๆโยไอโมโยไอโม โยไอโม
大丈夫でしょう。大丈夫でしょう。だって君。
กดตัวอะไรอ่ะ เว้ยอยากได้อ่ะ だって君โยไอโม จื้อ ตีละครั้งครบ3ครั้ง มันตีได้รอบเดียวเหรอ ตี ต้องถีบไหมเนี่ยรอบนี้ จะ ไม่เตะเลย เจ็บเท้าเลยเกินไปดีกว่า นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ เอ้ย ฉันจะไม่แพ้ผู้หญิง ยี่ ซับซบไป เอ้ย
大丈夫でしょう。だって君、
ตกใจ
弱い。
ดอเตอร์คิมิโยไอโม กลับกัน กลับกันนาโมตัสสะ กลับมาปิดเสียงนี่กัน Music off Music ปิดคลิปก่อนที่ลิขสิทธิ์จะเข้าดีกว่า งั้นว่าสำหรับวันนี้ก็คงเป็นเท่านี้ขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ บ๊ายบาย